สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดแกนมะยมนาฬิกานะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลกนิดนึงนะครับ เป็นเครื่อง ของนาฬิกาบู เบเนตองนะครับ by บูโรวานะครับอ่าตัวนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเจอมาเราก็จะมีวิธีการ ถอดเข็มนะครับอ่า ตัวนี้นะครับให้เราดันเข็มเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วเราจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีบากเล็กๆอยู่นะครับ แล้วจะมีที่กดอยู่เป็นรอยบุ๋มลงไปนะให้เรากด ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงแล้วก็ดึงเม็ดมะยมออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถดึงออกมาได้นะครับ เวลาเอาเข้าไปก็แค่เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ อันนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงๆเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็คือเสียบเสร็จเราก็มาเช็คดูนะ ว่ามันตั้งได้ไหม ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เครื่อง ตัวนี้นะครับ ของบูโรวานะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องสาระเร็วของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ